สวัสดีครับผมแจ็คบางโพนะครับนะ เจอกันต่ำๆสวยๆเลยนะครับผัดแจ็คครับค่อยๆครับไม่ต้องโน้มไปขนาดนั้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเละครับ โอเค เจอกันต่ำๆนี้ก็โอเคโชเดะนะครับนี่เป็นไงพันแจ็ค บางทีมันตีดังใหญ่กันมาครับต่อเลยอยู่ใกล้ๆกันไม่ ห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับนะ สวยๆเลยครับน้ำหวานเต็มไหมครับพันแจ็ค
ล้นนะครับ
โอ้โหพันแจ็คมันน้ำหวานล้นนะครับนะ ตัดยาวๆนะครับ เผื่อมัดด้วยครับโอเคสวยงามครับพันแจ็ค เยี่ยมเลยครับหลังนี้โอ้โห ป่าค่อนข้างจะโอ้โห ผมว่าจะเป็นหมอนทองอย่างเงี้ยนะครับ
หมอนทองครับ
นะครับ
ปึ๊บหมอนทองครับ
โอ้โห
ไปดูข้างนอกเลยครับ
หัวใสหัวใสเตาะเลยครับหัวใสครับพันแจ็คเลยครับ ปึ๊บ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 โอ้โหโจ๊ะเลยครับเนี่ย
สวยครับอย่างเงี้ย ไม่ผิดหวังครับ
แน่ไม่อยากจะคุย เอาสักหน่อยครับนะสวยครับโอเคครับปิดคลิปครับหาต่อครับหาต่อ